รักษาการเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะครับได้เขียนบันทึกถึงนายมีชัยฤชุพันธ์ว่าจะยึดมั่นในหลักประชาธิปไตยหรือฝักใฝ่เผด็จการ นายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเขียนบันทึกถึงนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญโดยตั้งคำถามถึงนายมีชัยว่ายึดมั่นประชาธิปไตยหรือฝักใฝ่เผด็จการ นายภูมิธรรมระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่องรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องที่ท้าทายวิจารณญาณสำหรับคนไทยแต่นายมีชัยกลับออกมาบอกว่าคาดโทษกับคนที่คัดค้านหรือคิดต่างจะต้องรับผิดชอบหากร่างรัฐธรรมนูญไม่ผ่านประชามติ นายภูมิธรรมมองว่าคำขู่ของนายมีชัยสะท้อนให้เห็นถึงความคิดที่ไม่เชื่อมั่นในประชาชนที่มาลงประชามติไม่เชื่อมั่นประชาชนมีศักยภาพที่จะเลือกสิ่งที่คิดว่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดกลับคิดว่าประชาชนไม่ฉลาดถูกชักจูงได้ง่ายจึงถือเป็นความคิดที่ดูถูกประชาชนเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งความจริงหากรัฐธรรมนูญไม่ผ่านประชามติกลุ่มคนผู้ร่างและกลุ่มคนที่ทำหน้าที่ควบคุมหรือกำกับการร่างรัฐธรรมนูญควรเป็นผู้รับผิดชอบเพราะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ประเทศเสียเงินเสียเวลาและเสียโอกาส นายภูมิธรรมยังตั้งข้อสังเกตนะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่มีเนื้อหาที่สร้างปมซ่อนเงื่อนมุ่งหวังให้สถาบันการเมืองสถาบันพรรคการเมืองไม่มีความเข้มแข็งถูกพันธนาการด้วยกติกาเกือบทุกขั้นตอน นายภูมิธรรมยังคาดหวังว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะไม่มีบทเฉพาะการหรือว่ามาตราใดเพื่อการนิรโทษกรรมให้แก่การกระทำใดๆที่เกิดขึ้นระหว่างการทำรัฐประหารเพราะหากการกระทำที่ชอบและเป็นไปโดยสุจริตกฎหมายได้ให้อำนาจคุ้มครองอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีการนิรโทษกรรมล่วงหน้า รักษาการเลขาธิการพรรคเพื่อไทยยังเชื่อว่าในร่างรัฐธรรมนูญจะไม่มีคปป.อย่างเช่นที่นายมีชัยประกาศซึ่งแสดงว่านายมีชัยให้ความสำคัญต่อเสียงคัดค้านของประชาชนที่ไม่เห็นชอบที่จะให้มีองค์กรที่มีอำนาจเหนืออำนาจอธิปไตยหรือมีอำนาจเหนืออำนาจบริหารและอำนาจนิติบัญญัติที่ยึดโยงกับอำนาจประชาชนหรือที่ประชาชนเลือกมาเพราะในระบบประชาธิปไตยไม่ควรมีองค์กรใดมีอำนาจเหนืออำนาจประชาชน ในตอนท้ายของบันทึกนะครับนายภูมิธรรมย้ำเตือนว่าถ้ามีจิตวิญญาณที่เป็นประชาธิปไตยไม่ต้องกังวลเรื่องวิกฤตไม่ต้องดิ้นรนคิดหาหนทางฝ่าวิกฤตเพราะว่าระบบประชาธิปไตยมีทางออกของวิกฤตการณ์อยู่แล้วทางออกจากวิกฤตที่ดีที่สุดคือการคืนอำนาจกลับไปสู่ประชาชนให้ประชาชนตัดสินใจใหม่อีกครั้งครับ